สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านเราก็มีไหว้เจ้าเหมือนกันนะคะ มีไหว้พระไหว้เจ้า พอดีแม่กิ่งเพิ่งจะเก็บข้าวของเสร็จเพิ่งจะปล่อยเด็กๆออกมา ทีนี้ก็เลยสำรวจกัน แต่ตอนนี้คน คนเกเรดูนะคะ โอ้ยกอดแม่ ทองพูนกระโดดกอดแม่ อ่ะเอาว่าไงว่าไง ตอนที่แม่กิ่งไหว้ก็ชุลมุนวุ่นวายแม่กิ่งก็เลยจับเข้ากรงหมดเลยค่ะ จับเข้าอยู่อยู่ในกรง ร้องระงมกัน ไฟนะลูก ไฟนะลูก ฮะ เดี๋ยวขนหายหลักเสือน้อย เดี๋ยวขนหายลูก เดี๋ยวน้ำชาหก อันนี้คือไหว้ไหว้เสร็จแล้ว แล้วก็เก็บเสร็จแล้วค่ะ เก็บเสร็จเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวแม่จะเอาไก่ให้พวกหนูกินนะลูกนะ เดี๋ยวเอาไก่ให้กิน ก็ไหว้เสร็จก็เนี่ยค่ะ ก็แบ่งกันกินทั้งแม่ทั้งลูกกินด้วยกัน เดี๋ยวก็จะทำให้พวกเขากินค่ะ มีกลัวอะไรกันเป็นบ้างไหมเนี่ย พวกหนูต้องนั่งขอขมานะลูก ขอขมาติดจูเอียนะ แต่แม่ขอขมาให้แล้วล่ะลูก ขอขมาท่านที่พวกหนูกระโดดข้ามไปข้ามมาแล้วก็รื้อข้าวของของท่านนะลูกนะ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งก่อกวนท่านลูก ไม่รู้เรื่องหรอกแม่ แม่พูดอะไรก็พูดไปเหอะ พวกหนู ไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย ก็ได้ขอขมาท่านนานๆทีได้ขอขมาท่านทีค่ะ ขอขมาให้เด็กๆที่กระเด็กๆกระโดดข้ามไปข้ามมา แล้วก็มาลื้อข้าวของของท่าน แต่ท่านก็คงไม่ว่าอะไรอะค่ะ ท่านคงเมตตาเด็กๆ แล้วก็ขอให้เด็กๆมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน ร้องกันมาค่ะเมื่อกี้นี้ แม่ยังไม่เสร็จดีเก็บของยังไม่เสร็จดี โชคดีค่ะที่ว่าบ้านเรามีกรงเยอะ ถ้าไม่มีกรงช่วยนี่ก็แย่เวลามีทำอะไร เวลาไหว้อะไรแบบนี้ค่ะ โชคดีว่ามีกรงช่วยก็เลยก็เลยเด็กๆก็เลยต้องเอาเข้ากรง ขนาดนี้ก็ยังกรงไม่พอค่ะก็จะมีเอาไปไว้ข้างหลังคนไหนที่ไปอยู่ข้างหลังได้ก็ให้ไปอยู่ข้างหลัง แล้วก็เอาไว้ในห้องนอนด้วยสามคน ทองเพิ่มทองเติมทองเต็มไว้ในห้องนอน ทองโอนทองโอนจะสำรวจทำไมนักหนาล่ะลูก หาให้ท่านอยู่อย่างสงบสงบก่อนนะลูกนะ นะอู้ยทำไมล่ะทำไมเสือน้อย อาชาตูนของแม่ไปไหนล่ะลูกอุ้ยชาตูนก็เดินวน ร้องเหมือนกันนะคะ ไหนไหนคนสวยของแม่มาสวัสดสวัสดีจ้า วันตรุษจีนกันลูก ชินเจียอยู่อีชินนี่หัวชัย อังเปาตัวตัวใกล้ให้ชาตูนบ้างนะคะ <laughs> ไหนไหนคนสวยเงยหน้าดีๆเงยหน้าดีๆอยากกินไหมขนมเนี่ยอยากกินไหม อยากกินก็ขออั่งเปาก่อนขออั่งเปาก่อน แม่ก็แม่กิ่งก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่สนับสนุนอั่งเปามาให้สตูลนะคะ มาให้สตูลกับพี่ๆค่ะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เมตตามาค่ะขอให้ท่านและก็ครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พอดีมีท่านหนึ่งท่านเมตตามาค่ะ เมตตาอั่งเปามาให้เด็กๆกัน ไหน ไหนคนเก่งของแม่เนี่ยอุ้ยอะคนจ๋วยคนจ๋วย แม่กิ่งจะใส่ชุดแดงให้สตูลซะหน่อยก็พอดียุ่งยุ่งค่ะ ยุ่งก็เลยก็เลยไม่ได้ใส่แต่พรุ่งนี้ใส่ให้นะลูกนะพรุ่งนี้ไม่ได้ไหว้พรุ่งนี้เป็นวัน วัน วันตรุษจีนวันถือนะลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ใส่ชุดแดงให้ ติดนะคะติด ติดติดขนมเลียมากๆสตูลของเรา ดูนะคะดูนะคะ ดูฟันน้อยๆกัดมือแม่ แล้วก็กินไวมากค่ะเขา กินไวมาก สตูลยังขนฟูเหมือนเดิมนะคะพ่อพ่อแม่แม่บอกว่า สตูลบางทีขนไม่ค่อยฟูเนี่ยค่ะแม่กิ่งพยายามลูบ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 หรือไม่ก็หวีให้เขา มันก็เลยแฟบค่ะแต่ถ้าเวลาที่เขาวิ่งขนทั้งตัวทั้งหางก็จะพอง อ่ะพอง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 ไหมเนี่ยพองพอง ขนทำได้หลายทรงค่ะ อย่าเกเรกันนะลูก ไปไปเดี๋ยวแม่จะไปเอาไก่มาให้กินเดี๋ยวแม่ไปสับไก่มาให้กินลูก บ้านเราก็ไหว้ไม่เยอะค่ะก็ไหว้เป็นพิธีเนาะ ก็ไหว้ผลไม้ ไหว้ผลไม้แล้วก็มีเป็ดตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่งค่ะ หอมกันหอมกันเอ้ยแม่ทองมาทำน้องทำไมลูกน้องอยากจะหอม ก็ตอนตอนแรกกะว่าจะจะไหว้แค่ตัวเดียวแต่พอนึกไปนึกมาเออไม่เป็นไรนะไหว้เสร็จก็เดี๋ยวไก่ก็เดี๋ยวเอาให้เด็กๆกินแม่ก็กินเป็ดไป <laughs> แม่กินเป็ดไปนะลูกนะก็เดี๋ยวเป็ดก็จะแบ่งไปให้ เอ่อบ้านน้องครีมด้วยค่ะ เด็กๆเด็กๆแบ่งไปให้หลานกินด้วย แล้วเดี๋ยวไก่น่าจะเป็นของพวกเขาทั้งหมดละค่ะทั้งตัวเลยให้กับพวกเขา อ่ะปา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 เดี๋ยวแม่ไปทำให้กิน โทษฐานที่ได้อยู่ในกรงกันนานนะลูกนะ ให้อยู่ในกรงเป็นชั่วโมงค่ะเป็นชั่วโมง กว่าจะเตรียมของอะไรอะไรเสร็จเตรียมของเสร็จแล้วค่อยเข้ากรงทำความสะอาดบ้านทุกอย่างอะไรเสร็จค่อยเอาเข้ากรงค่ะ ยังยังอยากสำรวจ ยังไม่กลัวกัน ตามตามกัดมือแม่ไม่ห่างเลยนะคะสตูลเนี่ยดูนะคะ คนอื่นเขาเขาไม่มาวุ่นวายแม่ขนาดนี้มีแต่นางนี่แหละ คอยกัดมือแม่อยู่เนี่ย ฮะ อ่ะเสือน้อยก็ไม่แพ้กัน พอๆกันเลยถูไถถูไถ ดูนะคะ ดูนะคะ อย่างนี้จะไม่ให้อั่งเปาสตูลได้ยังไงใช่ไหมลูกกินเก่งขนาดเนี้ย กินเก่งขนาดเนี้ยต้องอั่งเปาต้องมาแล้ววันนี้นะลูกนะ วันนี้อั่งเปาต้องมาแล้วค่ะ ดูนะคะกินเก่งมากๆนางดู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  ดู ดู <laughs> ถีบน้อง ทำไมมือแม่นี่มันอร่อยเหรอลูกฮะ ฮะโอ้ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะยังไม่เลิกอีกยังไม่เลิกอีก ยังไม่เลิกอีกฮะ ยังไม่เลิกวนเวียนแม่อีก